ยังเฝ้ารังเล ยังเฝ้ารอคอย ยังรอด้วยความหวัง ยังรอด้วยความกังวล ยังรอด้วยความรัก ว่าคนที่จากลาไป เหินห่างไป ห่างกันไป เขา จะกลับมาไหม ด้วยความรักและคิดถึง กับความรักที่เรายังไม่ลืม ยังรอคอยและรอคอยคนคนนี้ ตั้งจิตนึกถึงหน้าเขานะคะ และเลือกมาหนึ่งใบ ว่าคนคนนี้เขาจะกลับ มาหาเราไหมกลับมาใช้ชีวิตคู่ กับเราเหมือนเดิมไหมก่อนอื่นนะคะ ก่อนรับคำทำนาย พิมพ์ก่อนว่าคุณเลือกใบที่เท่าไหร่ระหว่างใบที่1 2และ3และนึกถึงหน้าเขานะคะ เริ่มตั้งแต่ใบที่1รักที่เหินห่างห่างไกลไปเขาจะกลับมาไหม มันตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะ มันเวียนวนวนเวียนกันอยู่เนี่ยค่ะรักๆเลิกเลิกเดี๋ยวงอนเดี๋ยวเจาะจ๊ะโจ๊ะเจ๊ะกันอยู่อย่างเงี้ย แต่บอกเลยว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องกลับมากินน้ำพริกถ้วยเดิม เพราะว่าเขาเป็นคนที่ จะพูดยังไง มันเหมือนกับ friendly มันเหมือนกับคบคนง่ายแต่จริงๆไม่ง่ายนะคะ คนดูภายนอกว่าอุ้ยเขาแบบเป็นคนดีเขาง่ายๆเขาสบายๆพอมาใช้ชีวิตด้วยไม่ง่ายค่ะ ไม่มีชะนีคนไหนทนได้เท่าคุณค่ะ คุณมันทั้งอดทั้งทนทั้งถึกค่ะ บอกเลยว่าเขากลับมาแน่นอน แต่ตอนนี้ อารมณ์เหมือนนกได้ออกจากกรงอ่ะ เขายังเริงร่าเริงระบำมีความสุขกับสิ่งที่ไม่เคยเห็นแปลกใหม่ได้ออกจากกรอบสี่เหลี่ยม ที่ไม่ต้องมีคนจิกคนตามไม่ต้องคอยเกรงใจใครนู่นนี่นั่นคือเขายังมีความสุขเริงร่าเริงระบำของเขาอยู่ และด้วยนิสัยเขาเขาเป็นคน friendly อารมณ์เหมือนหมาหยอกไก่ไปเรื่อยได้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และด้วยรูปร่างหน้าตาคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองนะคะชะนีก็จะเข้าวิ่งหา แต่บอกเลยว่าสุดท้ายก็กลับมา แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขากำลังมีความสุขกับสิ่งที่เขาได้ไปเจออะไรใหม่ ๆ แต่สุดท้ายบอกเลยยังไงก็ไปไม่รอด ยังไงก็คืนลัง เพราะคนคนนี้ไม่ใช่ว่าจะไปอยู่กับใครก็ได้ หรือผู้หญิงคนไหนจะทนเขาได้ ช่วงโปรโมชั่นทุกอย่างสวยหรูหมดจ้ะแต่หลังจาก หมดโปรโมชั่นนั่นคือความจริงนะคะ และบอกเลยว่าไม่มีใครทนเขาได้แน่นอนเขากลับมาหาคุณแน่นอน แต่บอกว่าให้รอนิดนึงหลังจากนี้สิ่งที่คุณต้องทำเลิกจิกเลิกตามเลิกรอทำตัวเองให้สวยทำตัวเองให้มีคุณค่า ทำตัวเองให้เขาเสียดาย ไม่ใช่หันกลับมาโอ้โหป้า เข้าใจไหมเราต้องบอกว่าอุ้ยหันกลับมาเฮ้ยกูต้องรีบกลับเดี๋ยวไม่มีผัวใหม่ เราต้องทำให้ตัวเองมีคุณค่า และเขาถึงจะเห็นค่า แต่เมื่อไรที่เราวิ่งตาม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 จิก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 ทำเป็นคนไร้ค่าแล้วเขามีค่าเขาจะรู้สึกว่าเขาเลอค่า ฉันจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าคิดมุมกลับเราเลอค่าเมื่อไหร่เขาจะเสียดายจ้ะอย่าทำให้เขาสมเพชต้องให้เขาเสียดายเรา เพราะคุณมีคุณค่ามากกว่าให้เขามาสมเพชนะจ๊ะบอกเลยเดี๋ยวก็กลับทำตัวให้สวยทำตัวให้มีค่ากลับมาแน่นอนสำหรับใบที่หนึ่งค่ะ ต่อไปสำหรับใบที่สองรักที่จากไปหรือที่เหินห่างไป เขาจะกลับมาไหม ไพ่ใบนี้จุดเริ่มต้นของคุณอะที่เริ่มรักกันอะมันมาด้วยความรวดเร็ว ความลุ่มหลง ความต้องการ ความอยากได้ ความอยากมีความใคร่ผลประโยชน์ มันเป็นอะไรที่รวดเร็วว่องไวแล้วคือตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะใช้ชีวิตด้วยกันเราจะมีกันเราจะคบกันแต่มันเหมือนตกกระไดพลอยโจรอยู่ดีๆก็คบกันเฉย เลิกก็ไม่ได้ อยู่ต่อก็ไม่มีความสุข แต่ไพ่ใบนี้ถามว่าเขากลับมาไหมแม่มองว่าณเวลาเนี้ย ในเรื่องของความรู้สึกเขาได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะเหมือนเขาน่าจะไป ดูใจกับใครบางคนหรือกลับไปหาใครบางคนของเขา นะคะ แต่มันก็ต้องมีการวนเวียนเวียนวนกลับมาอาจจะเป็นในเรื่องของ อะไรบางอย่างที่มันผูกพันกันอยู่อาจจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของธุรกิจเรื่องของลูก ที่ยังต้องวนเวียนกลับมาถามเขากลับมาไหมกลับมาแน่แต่ถ้ากลับมาในสถานะของคนรัก ที่จะหวานชื่นเหมือนเดิม มันเลยจุดนั้นไปแล้วค่ะมันเลยจุดที่จะต้องกลับมาเป็นครอบครัว มันเลยจุดนั้นไปแล้วถ้ากลับมามันจะเป็นลักษณะของการกลับมาหาลูกกลับมาเพราะพันธสัญญาอะไรบางอย่างรวมไปถึงผลประโยชน์ อาจจะกลับมาหลอกคุณว่าแบบเลิกกันแล้วสุดท้ายก็มาหลอกให้เราเจ็บให้เราหมด มันคือการกลับมาครั้งนี้มันคือการหลอกลวงและผลประโยชน์ ถ้าคุณเลือกที่จะเอากลับมาคุณต้องยอมรับจุดนี้ให้ได้ และอีกข้อหนึ่งเราคิดว่าเฮ้ยเขากลับมาเขาจะเปลี่ยน มันกี่ครั้งแล้วที่ทำให้คุณเสียใจมันกี่ครั้งแล้วที่ทำให้คุณร้องไห้มันกี่ครั้งแล้วที่ทำให้คุณรอมันกี่ครั้งแล้วที่ทำให้คุณรู้สึกไร้ตัวตน มีก็ไร้ตัวตนไม่มีก็ไร้ตัวตน มีเขาเราเจ็บเราเสียใจเรารอคอยเราน้อยใจ เราไม่มีค่า 4-5 อย่างกับกันที่เราต้องมีเขา แต่ เราไม่มีเขา เราเสียแค่2ข้อคือเสียใจกับเหงา แก็บอยู่กับเขาเราต้องทุกข์ทรมานในทุกๆวัน ต่อให้เขากลับมาสักวันเขาก็ต้องไป เพราะเขาไม่ใช่คนของเรา มันเป็นคนของเราที่หมดเวลาที่จะเป็นคนของเราแล้วอะ ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือ ค่อยๆถอยออกมาทีละก้าวเพราะว่าเราเป็นคนที่รักใครให้หมดใจเป็นคนที่รักคนยากนะแต่เมื่อไรที่รักแล้วอะ ฝังลงไปในจิตฝังลงไปในใจเลยเพราะอะไรคุณแค่รู้สึกว่าคุณอยากมีครอบครัวที่ดี มันอาจจะเป็นปมในวัยเด็กหรืออะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากมีครอบครัวที่ดีคุณอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น แต่บางครั้งมันความคิดมันต่างกันเราคิดแต่เขาไม่ได้คิดไปกับเรา สุดท้ายมันก็ต้องยอมรับความจริง สิ่งที่เป็นตอนนี้คือเราต้องยอมรับความจริงไม่ใช่หลอกตัวเองไปวันๆว่าเดี๋ยวเขาต้องกลับมาสิเราเป็นคนดีเรายอมเสียอะไรให้เขาตั้งเยอะนู่นนี่นั่นบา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  ข้อหนึ่งนะเจ็บหน่อย คนไม่รักก็คือไม่รัก คนหมดใจก็คือหมดใจ ต่อให้เราเอามีดไปจี้คอหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ย เขาก็ไม่กลับถ้าเขาไม่รัก สิ่งที่ต้องทำค่อยๆถอย ค่อยๆถอย ค่อยๆถอย วันเวลามันจะเยียวยาหัวใจเราเอง คราบน้ำตา มันจะทำให้หัวใจดวงนี้กลับมาชุ่มชื่นอีกครั้ง และคุณจะหันหลังกลับไปว่าโอ้วันนั้นทำไมฉันเป็นแบบนี้ คำว่า move on ใครก็พูดได้แต่ทำยาก แต่ใช่ว่าทำไม่ได้ นะคะ ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไปและคุณจะเจอรักแท้เป็นคนต่อไปแน่นอนสำหรับใบที่2ค่ะ ต่อไปสำหรับใบที่3คนคนนั้นเขาจะกลับมาไหมรักที่เหินห่างเขาจะกลับมาไหม บอกเลยว่าอีกมิช้านานนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ยังส่องยังมองเราอยู่นะ ยังส่องยังมองยังแบบแอบถามจากคนอื่น เพราะว่าอะไรอีโก้สูงกลัวเสียหน้านะคะ กลัวเสียหน้า สิ่งที่เราต้องทำคือทำให้ชัดว่าเราก็ยังรอคอยเขาอยู่ แต่ไม่ต้องจิกไม่ต้องตามนะคะ เราอารมณ์เหมือนแบบไปโพสต์วุ่นเวอร์นิดนึงคิดถึงรักเดิมๆอะไรอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ บอกเลยว่ามันมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาคุยกลับมาเจอ แต่จะ spark ไหมมองว่ามันเหมือนกับการที่ตอนเลิกกันหรือห่างกัน มันมีความไม่เข้าใจกัน อาจจะทะเลาะกันเพราะเรื่องซ้ำๆเรื่องเดิมๆรวมไปถึงอาจจะทะเลาะกันเพราะเรื่องของคนอื่น คนอื่นทำมาให้มีปัญหากัน ตอนเลิกลากันมันยังไม่เคลียร์ชัดเลยว่าเพราะอะไรทำไมยังไง มองว่าเดี๋ยวจะมีเกณฑ์กลับมาคุยกลับมาพูดจากลับมาเจรจากัน แต่ครั้งนี้ถ้ากลับมาคุณต้องมั่นใจนะว่า อยากได้กลับมาจริงๆ ไม่ใช่ว่าเอ้ยพอเนี้ยพอเริ่มทำใจได้แล้ว แต่อารมณ์เหมือนอยากเอาชนะ แต่พอได้กลับมาจริงๆกลับไม่มีความสุข ไพ่ใบนี้มองว่ายังไงก็กลับ จะช้าจะเร็วก็กลับ เพราะลึกๆเขายังรักคุณอยู่เขายังผูกพันกับคุณอยู่ มันมีอะไรของคุณผ่านกันมาเยอะ อดก็อดมาแล้ว สนุกก็สนุกมาแล้วร้องไห้ด้วยกันก็ร้องมาแล้วคือมันผ่านอะไรกันมาเยอะ มันมากกว่าคำว่ารักแล้วอะมันเป็นผูกพัน นะคะ มีเกณฑ์ที่จะกลับนะคะมีเกณฑ์ที่จะกลับ อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ แต่มีเกณฑ์ที่จะกลับแน่นอนนะคะสำหรับใบที่3ยินดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ